พี่ถ้าไม่ไหวเราอยู่กับแม่หนูก่อน
ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวต้องเจอสักที่แหละ
น่า ที่นี่ก็ดูดีนะ ลองถามดูหน่อย
ครับ ที่นี่มีห้องว่างไหมครับ
มีอยู่ห้องนึง ชั้นสองนะ สนใจไหม
สนใจครับ พี่เอาห้องนี้เลยครับ
ได้เลย งั้นน้องย้ายเข้าได้เลยนะ
พี่ ห้องนี้ก็ดูอบอุ่นดีนะ
ใช่ ฉันว่าที่นี่แหละ เริ่มต้นใหม่ของเรา
อืมเพื่อนข้างห้อง เปิดทีวีเสียงดังจัง ห้องนี้มีคนอยู่เหรอ
พี่ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ไม่เห็นใครเลยนะ
จะไปไหน อยู่กับฉันสิ มิน ได้ยินไหม
เสียงอะไรเหรอพี่
คงคิดมากไปเอง
เมื่อคืนพี่ฝันร้ายเหรอ
ไม่ได้ฝัน เสียงมันมาจากห้องนั้นจริงนะ
เมื่อคืนห้องข้างๆอ่ะผมเสียงดังนิดหน่อยครับ เหมือนเปิดทีวีหรือมีคนคุยกัน
อ๋อ ห้องนั้นเก็บของไม่มีใครอยู่หรอกค่ะ น่าจะเสียงจากห้องชั้นล่างลอยขึ้นมา งั้นแหละ
ผมได้ยินผู้หญิงหัวเราะเหมือนอยู่ตรงกำแพงเลยนะครับ
พี่คงทีวีเก่าๆ
เสียงอะไรอ่ะ นี่มันไม่ใช่เสียงจากห้องเก็บของแล้ว แต่เมื่อคืน
ทำไมเหมือนมีคนอยู่จริงๆ
ทำกับฉันแบบนี้
ถ้าเธอไม่อยู่กับฉัน ก็ต้องไม่มีใครได้เธอ
อย่าปล่อยฉัน
นั่นเสียงอะไร?